สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับว่า อัปเดตซอฟต์แวร์ไฟบ้านรุ่น สาม ทำยังไงนะครับ เคยลงไว้ครั้งหนึ่งแล้วเป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆงงนี้ครับ เดี๋ยวผมทำมาให้ตรงรุ่นเลย อันนี้ Woburn สาม เราต้องใช้แอปชื่อ Marshall Bluetooth อันนี้นะครับ เข้าไปเลย จากนั้นกดตรงนี้แล้วก็กด Add ถ้าไม่เคยมีอะไรปุ๊บมันจะมีคำว่า Add New เลย ก็กด Add New ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกลำโพงของเราที่เป็น Woburn สาม นะครับ ตึม ถ้าบางเครื่องกดให้เชื่อมต่อ แอล อี ก็กดได้เลยนะครับ สังเกตว่าเครื่องที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ พอเข้ามามันจะมีคำว่าอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ ต้องระวังอย่าให้ปลั๊กหลุดให้ไฟดับฝนตกอย่าทำนะครับ ต้องทำตอนที่ทุกสภาพแวดล้อมสมบูรณ์นะครับ แล้วกดอัปเดตได้เลย แล้วก็รอจนกว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างนี้อย่าไปทำอะไรกับเครื่อง อย่าไปทำอะไรกับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะพอดไว้นะครับ สังเกตว่าตอนอัปเดตครับ ไฟที่อยู่รอบๆ volume จะกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็บนมือถือเปอร์เซ็นต์ก็จะค่อยๆเพิ่มไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ซอฟต์แวร์ปัจจุบันจะเป็น ห้าจุดศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ของเครื่องนี้เดี๋ยวดูว่าอัปเดตแล้วเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ นี่ก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็รอไปครับ รอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับเครื่องนะครับนะอันนี้เครื่องเขากำลังจะดับไปเขียนซอฟต์แวร์ แล้วก็เปิดกลับขึ้นมานะครับ ถ้าเปิดกลับขึ้นมาแล้วก็เป็นอันพร้อม เดี๋ยวเรารอกันไปพร้อมๆกันเลยครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ระหว่างนี้อย่าไปถอดปลั๊ก อย่าไปโยกสวิตช์ปิด หรือว่าอย่าไปทำอะไรกับเครื่องนะครับ มือถือก็ยังไม่ต้องออกนะครับ ให้เป็นฟรีสไตล์ไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเครื่องจะติดขึ้นมาครับ อ่า ติดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวดูว่าเป็นเวอร์ชันอะไร ตอนนี้ ห้าจุดศูนย์จุดสองสี่ เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับ ก็ฝากวิธีอัปเดตซอฟต์แวร์ไว้ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ